เอาละครับเรามี เรามีแผนกนะครับแผนกแผนกอะไรว่ามาดิ
แผนกส่งกล้วยครับส่งกล้วย
เอ อเรามีกล้วยขายครับบริการส่งนะครับอ่ะไป ด้วยท่อส่งเชง ส่งเร็วทันใจนะครับ <laughs> อะไรเนาะ <laughs>
ไม่ได้เนาะ
เอามาร่มสิได้อะไรมาวะมานี่ โอ้เอ็งเอ็งได้อะไรมา
ขโมยรถลุงข้างบ้านมาครับ
เฮ้ยหาเกียร์ก็ไม่เป็นมานี่
เกียร์เอาไว้ไปเกี่ยวหญ้าเลย
รถลุงข้างบ้านนี่ ลุงเองทำไมนิสัยอย่างงี้วะ ไปทำรถอะไรแบบนี้ซิ่งจริงๆลุงเอง โอ้โห
แก่แล้วแก่แล้ว
แกแกแต่แกทำไมแกทำรถวัยรุ่นวะงงเนี่ยซิ่งนะเนี่ย
เป็นบ้าแกเป็นบ้า
ฮะ
แกเป็นบ้า
แกเป็นบ้านี่
นั่นแหละแกเป็นบ้า
<laughs> อ่านะครับ ว้ายี่ห้ออะไรวะเนี่ยมองไม่ออกเลยเนี่ยตัวถังอะไรเนี่ย อันนี้นะครับปกติก็ อันนี้โอ้ถังน้ำมันเลยนี่
ครับทางน้ำมัน
โอ้ยถังน้ำมันนะครับน้ำมันเบนซินซะด้วยนะนี่
อะไรเบา
เก้าหนึ่งเนี่ย
เออถังอะไรเบา
ถังนี้เดินทางได้อยู่ประมาณสัก สิบกิโลได้อยู่
สองเมตรแค่นั้นแหละ
สองเมตรพอ ใส่ดีเซลเนาะ
อ่านะครับส่วนขุมพลังนะครับเป็นของ
นั่งข้างหน้าเดี๋ยวนั่งข้างหลัง
เป็นของแขกนะครับ
ไม่นั่งเฉยๆลองนั่งลองนั่ง
ไม่ใช่ของจีนไม่ใช่ของแขก
แม่งโคตรสูงเลย
นี่ไงเตี้ยแล้ว
รายูอะไรเอ้ยเฉยๆก่อน
ไหน
รายูก้า ใช่ไหม
ยี่รายูก้า
อ่านว่าอะไรนะ อ่านดิ
อะไรนะลืมชื่อแล้ว
นั่น
ริวก้าไหม
ไม่รู้อายุก็ อายุกะอายุกะไม่รู้อ่านว่าอะไรครับอ่านได้แค่นี้ผิดถูกก็ไม่เป็นไร
นี่ดูโชคหนึ่งก้อนโอ้เป็นราคา
อ่านะครับโชคหลังก็ไปซื้อจากของเก่ามานะครับนี่โอ้แต่นิ่มว่ะ ทำไมรู้ว่าซื้อจากของเก่าเจ้าของยังไม่ได้บอกเลย ไม่รู้ข้อมูล
เดาก่อนต้อง
ไปถามลุงเองให้หน่อยไปว่ายังไง โอ้ยุคนี้นะครับต้องอาร์ม อาร์มเจาะโอ้แต่ไม่ไม่ได้ย่นหรือเปล่าย่นไหมนี่ อาร์มเจาะยืดไม่ได้ไม่ได้ย่นนะครับโอ้
จะสู้มันยุ่นแล้วไง ไม่มีหางปลา
ทำยืดสู้หย่อน
เขาเองจะขับลองไหมนี่
ไม่เอากลัว
เอาลองสอนกันดิ
รักชีวิตอยู่
ไปธนาพล เดี๋ยวขับเอง
อามเจาะอามเจาะรูนะอาม
มั่นใจ
อ่านะครับส่วนโหลดก็โหลดประมาณนิ้วครึ่ง
เจาะรูไล่เบาแล้ว
เอาได้ดิ
เอ้ยเมื่อกี้พักขา
นั่งได้ดิ
จะว่าใครไง
กลางเดียว
โอ้
เออ
ขับกับ
เอาลองอัดกันดูที่ว่าจะเป็นยังไง
ดีนี่กลับรถมาไปเลยไป
ใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่
ไม่น่าได้ ไม่น่าได้
โอ้ไอ้อ้อเองทำอะไรกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาไหมเอาไหม มองไม่ทัน
มันว่าแค่ว่าตัวปลาตัวอะไร
เออเรียนได้
จับดูจับ
<laughs>
มันเลยชุก
ทดสอบโชคครับทดสอบโชคหลังว่าใช้ได้ไหม